สวัสดีครับนักเรียนชั้นม .2 ทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูอีกแล้วนะครับอาจารย์พานุพลโสมูลนะครับวันนี้ยังอยู่ที่สาระที่5นะครับก็คือภูมิศาสตร์นะครับมาเดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่4กันแล้วนะครับก็คือเรื่องของภัยพิบัติและการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยนะครับก็คือเรื่องของปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกานะครับรวมไปถึงแนวทางจัดการนะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับก่อนอื่นเลยนะครับในวันนี้นะครับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับก็คือมาตรฐานที่ 25.2 ครับคือเข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับทางกายภาพที่ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์วิถีการดำเนินชีวิตมีจิตสำนึกและมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ตัวชี้วัดนะครับก็คือตัวแรกนะครับก็คือการสืบค้นอภิปรายประเด็นปัญหาจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับมนุษย์นะครับที่เกิดขึ้นในทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกานะครับอีกหนึ่งตัวชี้วัดคือการวิเคราะห์แนวทางจัดการภัยพิบัติและการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกาอย่างยั่งยืนครับสำหรับวันนี้นะครับเรียนแล้วจะทราบเรื่องอะไรบ้างนะครับรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับก็ต้องดูผ่านเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะครับก็จะมีข้อแรกนะครับก็คือการสืบค้นอธิบายปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกาได้นะครับข้อที่2นะครับก็คือการวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกาได้ครับและข้อ3นะครับก็คือเรื่องของการนำเสนอแนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกาได้อย่างยั่งยืนนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเห็นความสำคัญและประโยชน์ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ เอาละครับมาถึงจุดนี้นะครับนักเรียนครับในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ เกี่ยวกับของทวีปยุโรปไปแล้วนะครับทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยนะครับว่าคลิปนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับแอฟริกากันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดแอฟริกาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทวีปที่เราเห็นเรื่องของปัญหาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับจากสื่อต่างๆเนาะนะครับเราก็คงจะมีประเด็นให้แลกเปลี่ยนหลากหลายมากมายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาทบทวนความรู้กันหน่อยนะครับแล้วก็ refresh นะครับสมองกันหน่อยนิดนึงนะครับให้เข้าสู่บทเรียนนะครับคำถามครับถามว่า ถ้าเวลาที่เรากล่าวถึงทรัพยากรธรรมชาติในแอฟริกานะครับนักเรียนนึกถึงอะไรบ้างครับมีความโดดเด่นอย่างไรครับ พอพูดถึงแอฟริกาปุ๊บนึกถึงอะไรครับทะเลทราย แห้งแล้งไปครับขยับไปอีกนิดนึงฮะ นึกถึงเรื่องของอะไรครับน้ำมันแร่ธาตุใช่ไหมครับเริ่มมีคนพูดเรื่องสัตว์ป่าใช่ไหมซาฟารีต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของธรรมชาติต่างๆใช่ไหมครับอันนี้ชัดเจนมากนะครับ ต่อมาอีกสักหนึ่งคำถามครับถามว่านักเรียนครับถ้าเกิดเราจะถามว่าทรัพยากรธรรมชาติที่มีความโดดเด่นดังกล่าวเนี่ยนะครับทั้งน้ำมันแร่ธาตุสัตว์ป่าเนี่ยนะครับที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยประสบปัญหาหรือไม่เพราะอะไรครับ แน่นอนที่สุดนะครับเราก็จะพบภาพการลักลอบล่าสัตว์ใช่ไหมครับเรื่องของน้ำมันใช่ไหมครับรวมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมอื่นด้วยเช่นน้ำขยะอะไรต่างๆนานาก็ชัดเจนนะครับฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับทวีปแอฟริกาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นทวีปที่ยากแก่การสำรวจนะครับหรือว่าอาจจะดูเป็นทวีปที่มีธรรมชาติค่อนข้างมากแต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ก็ยังมีอยู่นะครับปัญหาทรัพยากรก็ยังมากอยู่นะครับฉะนั้นเอางี้ดีกว่าครับเนื่องจากปัญหามันมากมายขนาดนี้นะครับถ้าบรรยายอย่างเดียวนักเรียนคงเบื่อหน้าดูนะครับเอางี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียน10 นาทีนะครับให้เวลานักเรียน10 นาทีนะครับไปศึกษารวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็นักเรียนก็ลอง list ปัญหามาดูนะครับข้อมูลสำคัญมีอะไรบ้างแล้วก็ลองเสนอแนวทางจัดการปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรมาด้วยนะครับทีนี้ค้นจากไหนล่ะก็ค้นจากแหล่งการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือเรียนนะครับเรื่องของ ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเว็บไซต์ที่น่าสนใจต่างๆนานานะครับอันนี้สามารถเข้าได้เลยนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับให้เวลา10 นาทีนะครับเริ่มครับ เอาละครับเป็นไงบ้างฮะ10 นาทีผ่านไปได้ประเด็นสำคัญสำคัญมาเยอะแยะเลยนะครับแน่นอนครูเข้าใจดีนะครับขณะนี้เอางี้ดีกว่าเรามาเริ่มดูกันที่เรื่องของคำถามดีกว่านะครับว่าเราจดสาระสำคัญมาครบถ้วนไหมนักเรียนครับมีคำถามช่วยตอบหน่อยนะครับทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับประสบปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญด้านใดบ้างครับ จดมาแล้วนี่ไม่พลาดอยู่แล้วใช่ไหมด้านใดบ้างครับ โอเคมีคนตอบนะครับสัตว์ป่าถ้าสัตว์ป่าก็ต้องมีปัญหาคู่กับเรื่องของอะไรครับป่าไม้มีเรื่องของอะไรครับดินน้ำแล้วก็อากาศอ๋อเยอะแยะมากมายนะครับเอางี้ดีกว่าปัญหามันเยอะนะครับเอาที่สำคัญสำคัญนะครับเราพอจะสรุปได้ ดังนี้นะครับเวลาเราพูดถึงปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่อาศัยร่วมมือกันเนี่ยนะครับเราพบว่าในแอฟริกาเนี่ยนะครับมีปัญหาที่สำคัญที่น่าสนใจจะศึกษาอยู่4ด้านด้วยกันคือเรื่องแรกของเรื่องทรัพยากรป่าไม้นะครับเรื่องที่2คือทรัพยากรดินเรื่องที่3ก็คือแน่นอนครับสัตว์ป่าแล้วก็น้ำนั่นเองนะครับซึ่งเราดูแล้วก็น่าจะเป็น เรื่องของปัญหาที่มีในหลายๆทวีปใช่ไหมทีนี้ทวีปแอฟริกาจะแตกต่างยังไงเดี๋ยวลองไปลองดูกันในละประเด็นนะครับ เอาละครับมาสู่คำถามนี้กันก่อนนะครับนักเรียนครับปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติดังกล่าวนะครับเกิดจากสาเหตุใดบ้างและส่งผลกระทบอย่างไรครับ หลักๆเลยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าโลกนี้นะครับมีระบบความสมดุลระบบนิเวศที่น่าสนใจดีอยู่มากๆเลยนะครับแต่พอมีมนุษย์เข้าไปเราต้องการใช้ทรัพยากรอย่างมากขึ้นเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยปัญหาต่างๆนานาที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติก็เกิดจากความต้องการของมนุษย์นั่นเองนะครับที่ไปเปลี่ยนแปลงเรื่องของทรัพยากรต่างๆแล้วก็เกิดผลกระทบมากมายนะครับทีนี้คำถามมันก็มีอยู่ว่าแล้วไอ้การเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรในทวีปแอฟริกาเนี่ยมันเกิดจากความต้องการของคนแอฟริกาอย่างเดียวหรือไม่คำตอบก็คือมันก็ไม่แน่เสมอไปใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดความต้องการนั้นมันแปรเปลี่ยนเป็นรูปของระบบเศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจในโลกเนี่ยก็เชื่อมโยงถึงกันใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยก็มีบ่อยครั้งที่ว่าปัญหาทรัพยากรในแอฟริกาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากคนแอฟริกาอย่างเดียวก็ได้นะครับอาจจะเป็นปัญหาที่คนทั้งโลกต้องช่วยกันแก้ไขก็ได้นะครับฉะนั้นเราลองไปดูกันเลยนะครับว่าปัญหาต่างๆมีเรื่องอะไรบ้าง ปัญหาแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือปัญหาเรื่องป่าไม้นะครับป่าไม้ในแอฟริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีป่าไม้ค่อนข้างมากนะครับแม้ว่าจะมี ทะเลทรายกว้างใหญ่นะแต่ป่าไม้เขาก็มีพื้นที่ใช่ไหมครับซึ่งแอฟริกาเนี่ยนะครับมีหน้าที่ป่าไม้ประมาณ1ใน6ของทวีป1ใน6ทวีปนะแล้วเราพบว่าเนื้อที่ป่าไม้เหล่านั้นเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วมากๆเลยครับด้วยเหตุผลอยู่หลายประการด้วยกันนะครับแต่ประการที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการที่ หลายๆประเทศนะครับส่งไม้เป็นสินค้าส่งออกครับก็คือตัดป่าหรือทำลายป่าเนี่ยแล้วเอาไม้เนื้อแข็งของตัวเองเนี่ยนะฮะส่งออกไปเป็นสินค้าส่งออกนะครับตัวอย่างประเทศที่มีการส่งออกไม้ที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นแกมเบียไนเจอร์สาธารณรัฐคองโกนะครับแล้วก็สาธารณรัฐแอฟริกากลางนะครับทีนี้อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการบุกรุกทำลายป่าใช่ไหมครับก็จะมีการบุกรุกทำลายป่าเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดการตัดป่าอย่างถูกกฎหมายหรือการบุกรุกทำลายป่าเนี่ยก็จะส่งผลให้สภาพป่าเนี่ยเสื่อมโทรมนะครับทีนี้พอเสื่อมโทรมปุ๊บก็กระทบกันหมดแหละครับพอมีฝนขึ้นมานะครับฝนก็ตกน้อยลงใช่ไหมครับเพราะความอุดมสมบูรณ์มันน้อยลงไปนั่นเองนะครับฉะนั้นก็จะสังเกตว่ามันเริ่มจากป่าไม้แล้วมันจะกระทบทุกเรื่องเลยนะครับจากภาพที่นักเรียนเห็นนะครับก็คือการลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับซึ่งแน่นอนที่สุดเราจะสังเกตว่าสภาพของดินสภาพของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะครับก็เสื่อมโทรมลงนะครับประเทศที่มีสภาพแบบนี้นะครับมีภาพแบบนี้ในประเทศเนี่ยก็จะมีหลายประเทศเช่นเดียวกันนะครับเช่นไนเจอร์โซมาเลียนะครับสาธารณรัฐแอฟริกากลางนะครับประเทศคองโกนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ชัดเจนเนาะทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าปัญหาต่อมาที่เราเจอนะครับก็คือเกี่ยวกับทรัพยากรดินใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยทรัพยากรดินเนี่ยก็ต้องไปดูกันก่อนนะครับประเด็นแรกเลยนะครับว่าดินในแอฟริกาเนี่ยขาดความอุดมสมบูรณ์นะครับเนื่องจากมีพื้นที่ทะเลทรายเยอะแล้วก็เป็นเขตร้อนใช่ไหมครับแล้วก็ มีการตัดไม้ทำลายป่าเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมด้วยฉะนั้นเนี่ยโดยปัจจัยเหล่านี้นะครับมาส่งผลให้ทรัพยากรดินเนี่ยขาดความอุดมสมบูรณ์ขาดความชุ่มชื้นแล้วก็ผิวหน้าดินถูกทำลายนะครับฉะนั้นเนี่ยพอผิวหน้าดินถูกทำลายปุ๊บมีผลกับเรื่องของอะไรครับก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกถูกต้องไหมครับธาตุอาหารก็ขาดไปนะครับก็ส่งผลต่อเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรต่างๆนานาด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นประเทศที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับที่ชัดๆเลยก็คือประเทศเอธิโอเปียนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการกร่อนของดินแล้วก็การสูญเสียหน้าดินด้วยนะครับ ทรัพยากรตัวต่อไปนะครับหลังจากป่าไม้แล้วมาดินแล้วแน่นอนครับตัวต่อไปที่มีปัญหาแน่ๆก็คือเรื่องของน้ำนั่นเองนะครับน้ำเนี่ยมีปัญหายังไงนะครับเราพบว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นเขตที่ร้อนนะครับแล้วมีทะเลทรายเป็นจำนวนมากเนี่ยฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ยมีไม่เยอะ และมีในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับลุ่มน้ำที่สำคัญอย่างเช่นไนล์คองโกไนเจอร์แซมเบซีนะครับแล้วก็ทะเลสาบวิกตอเรียนะครับแทนกันยิกาแล้วก็มาลาวีนะครับประมาณนี้เองนะครับถ้าเกิดเทียบกับพื้นที่ทั้งหมดของทวีปแล้วเนี่ยก็ยังถือว่ามีปริมาณที่น้อยอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อประชากรของแอฟริกาเพิ่มขึ้นความต้องการใช้น้ำก็เพิ่มขึ้นด้วยฉะนั้นปัญหาของน้ำเนี่ยก็เกิดขึ้นมาก็เจอว่าอะไรครับมีการบุกรุกพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมากนะครับก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำเนี่ยลดลงไปอีกนะครับพอปริมาณน้ำลดลงไปอีกเนี่ยครับก็เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในที่ต่างๆของทวีปนะครับของแอฟริกานั่นเองนะครับเราลองไปดูภาพนี้กันดีกว่านะครับภาพนี้ที่นักเรียนเห็นก็คือภาพของการขาดแคลนน้ำในแอฟริกานะครับเจอที่ไหนบ้างน้ำไนล์ก็เจอนะ เพราะป่ามันเริ่มน้อยฝนก็ตกแม่น้ำไนล์ก็เจอใช่ไหมครับในประเทศมาลีก็เจอนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของคองโกแม่น้ำต่างๆที่มีปัญหาเนี่ยมากมายนะครับก็จะสังเกตว่าประเทศที่เจอผลกระทบแบบนี้ก็จะอยู่ตามลุ่มน้ำสำคัญเช่นไนล์ใช่ไหมครับเช่นไนเจอร์เช่นคองโกนะครับรวมไปถึงบริเวณที่เป็นของทะเลสาบวิกตอเรียด้วยนะครับและทะเลสาบอื่นๆด้วยฉะนั้นสังเกตนะครับว่าน้ำเนี่ยมีน้อยอยู่แล้วแต่การไปซ้ำเติมเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้นะครับเกี่ยวกับเรื่องดินต่างๆนานาเนี่ยก็ทำให้ ความชุ่มชื้นที่มาจากฝนเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับและแน่นอนที่สุดครับมีป่าไม้มีดินมีน้ำมาแล้วสิ่งต่อมาที่มีปัญหาแน่ๆคือเรื่องของสัตว์ป่าครับทรัพยากรสัตว์ป่าเนี่ยเป็นทรัพยากรที่โดดเด่นมากๆเลยในแอฟริกานะครับเพราะอย่างที่เราทราบเนาะว่าคนที่ไปแอฟริกาจำนวนมากเลยนะครับไปเพื่อท่องเที่ยวแบบซาฟารีก็คือขับรถแล้วก็ดูสิ่งมีชีวิตในทุ่งหญ้าสวรรณาดูสัตว์ต่างๆดูยีราฟดู ม้าลายดูสิงโตใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนที่สุดพอมันเกิดปัญหาเรื่องทรัพยากรอื่นๆเช่นดินน้ำตามมาเนี่ยสัตว์ป่าก็มีปัญหาครับ เราพบว่าจำนวนของสัตว์ป่าเนี่ยลดลงมากจากการบุกรุกพื้นที่ป่าเพราะป่าเนี่ยคือพื้นที่อาศัยของสัตว์ป่าถูกต้องไหมครับพอบุกรุกพื้นที่ป่าปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นครับสัตว์ป่าก็ไม่มีที่อยู่อาศัยอันนี้ประเด็นแรกนะครับพอสัตว์ป่าไม่อยู่ที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับขาดที่อยู่อาศัยขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหารก็ล้มตายเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ครับมันยังมีเรื่องของกฎหมายที่ออกโดยประเทศบางประเทศนะครับที่กำหนดให้มีการล่าสัตว์เปิดให้มีการล่าสัตว์หรือลักลอบล่าสัตว์เนี่ยนะครับเป็นกีฬาบ้างเป็นสินค้าเป็นการส่งออกบ้างนะครับสัตว์ป่าพวกนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับก็มีบางประเทศนะครับที่ออกกฎหมายให้ล่ายีราฟได้ เรานึกภาพการล่ายีราฟนะ ล่ายังไง ก็ยิงถูกใช่ไหมตัวสูงใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมฮะแล้วแบบปริมาณก็ลดน้อยลงเนาะนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องรีบแก้ไขมากๆเลยนะครับ เอาละครับเราพูดถึงปัญหาเมื่อสักครู่ดังกล่าวมาแล้วนักเรียนช่วยตอบคำถามนี้คุณหน่อยครับ ปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติดังกล่าวเนี่ยนะครับหากไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยนะครับนักเรียนคิดว่าจะก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไรครับ คิดว่ายังไงฮะแน่นอนที่สุดนะครับปัญหาทุกอย่างมันอยู่ในระบบนิเวศใช่ไหมถ้าไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยนะครับมันก็ต้องส่งผลกระทบกับเราในท้ายที่สุดเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าสัตว์ป่ามันน้อยลงเรื่อยๆจนถึงไม่มีเลยแน่นอนที่สุดนะครับรายได้ต่างๆที่มากับการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะต้องมีผลแน่ๆนะครับก็จะต้องลดน้อยลงพอมันลดน้อยลงเกิดอะไรขึ้นครับประชากรในบริเวณนั้นก็จะต้องลำบากมากขึ้นฉะนั้นอย่ามองว่าปัญหาเกี่ยวกับสัตว์ป่าหรือทรัพยากรอื่นๆเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อเรามันส่งแน่ๆครับในระยะยาวมันมาแน่ๆเข้าใจใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยทุกอย่างนะครับก็ต้องได้รับการแก้ไขและดูแลด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับจากปัญหาทรัพยากรที่เสื่อมโทรมต่างๆนะครับมันก็นำมาซึ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับการเปลี่ยนแปลงเรื่อง ภูมิอากาศต่างๆนานานะครับสภาพแวดล้อมต่างๆนานารวมไปถึงความเข้าใจของประชาชนด้วยนะครับนอกไปจากนี้นะครับเรื่องของเหตุการณ์อันตรายทางด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับและแน่นอนที่สุดนะครับก็คือส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชากรด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับความรู้ที่ประชาชนเนี่ยอาจจะยังรู้ไม่มากพอนะครับรวมถึงเหตุการณ์อันตรายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้มีผลแน่ๆนะครับที่จะทำให้เกิดวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นมานะครับณจุดนี้นะครับนักเรียนพอจะตอบครูได้ไหมครับว่าแล้ววิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยของแอฟริกาเนี่ยมีอะไรที่สำคัญบ้าง แน่นอนที่สุดตัวแรกเลยคือทางน้ำใช่ไหมครับเพราะน้ำเนี่ยคือพื้นฐานสำคัญเนาะแอฟริกาเนี่ยทำไมน้ำถึงสำคัญมากๆเพราะแอฟริกาเนี่ยนะครับดำรงอยู่ได้ด้วยเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการเกษตรถูกต้องไหมครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับเขาก็เป็น วิถีชีวิตที่เป็นสังคมชนบทก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับฉะนั้นกระแสน้ำต่างๆเนี่ยจึงสำคัญมากๆเลยทีนี้มลพิษทางน้ำเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง สาเหตุหลักๆนะครับประเด็นแรกเลยคือการปล่อยเรื่องของน้ำเสียลงใน แม่น้ำลำธารต่างๆนานานะครับก็ต้องยอมรับแล้วครับว่ามีการผลิตอุตสาหกรรมในแอฟริกานะครับแต่ว่าเรื่องของกฎหมายเรื่องของความรู้ความเข้าใจเนี่ยอาจจะยังไม่มากพอนะครับฉะนั้นอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ยอย่าโทษแต่โรงงานครับคนทั่วไปเนี่ยนะครับในหมู่บ้านในที่อยู่อาศัยก็ทิ้งขยะมูลฝอยลงแม่น้ำด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยจาก2อย่างที่พูดมาเนี่ยครับสารพิษสารเคมีต่างๆที่อยู่ตามผิวดินด้วยนะทางการเกษตรก็ไหลลงเช่นกันฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าสาเหตุเนี่ยนะครับถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันเกิดจากความไม่รัดกุมแล้วก็อาจจะเกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจนะครับทีนี้ผลมันนำมาซึ่งอะไร สำคัญมากไหมผลเนี่ยร้ายแรงหรือเปล่าไปลองดูซินะครับผลอย่างแรกเลยน้ำเน่าอันนี้ชัดเจนพอน้ำเน่าเสร็จอะไรครับสัตว์น้ำ สูญพันธุ์หรือตายถูกต้องไหมครับอันนี้แน่นอนที่สุดนะพอสัตว์น้ำตายแล้วน้ำเน่าแล้วสัตว์น้ำตายแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับ สัตว์น้ำตายก็ปล่อยมันไปสิไม่ใช่ครับแล้วเราจะเอาน้ำมาใช้อะเราก็ใช้ไม่ได้จริงไหมฮะฉะนั้นเนี่ย ผลประโยชน์ต่างๆนานาที่เราเคยได้รับเนี่ยมันก็จะต้องเสียไปจากการที่ไม่ระมัดระวังจากสาเหตุที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ลองไปลองดูตัวอย่างกันหน่อย ตัวอย่างเวลาเราพูดถึงแหล่งน้ำที่สำคัญของแอฟริกาเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงแม่น้ำไนล์ใช่ไหมครับนักเรียนครับจากข้อมูลนะครับที่เราพบนะครับเราพบว่าในตัวของแม่น้ำไนล์เนี่ยนะครับเราพบว่าประเทศอียิปต์เนี่ยจะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มอย่างรุนแรงนะในปี 2025 ตอนนี้กี่ปีละอีกไม่กี่ปีใช่ไหมอียิปต์ที่มีแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดเนี่ยนะฮะในทวีปเนี่ยนะฮะนะครับแล้วก็เป็นแม่น้ำสำคัญเนี่ยนะครับจะประสบปัญหานะขาดแคลนน้ำดื่ม แล้วลองคิดถึงทวีปอื่นซิหรือคิดถึงประเทศอื่นในทวีปซิมันจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะอันนั้นสังเกตไหมครับว่าปัญหามันรุนแรงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อีกประเด็นที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงปัญหาเรื่องน้ำไปแล้วนักเรียนคิดว่ามีปัญหาเรื่องอะไรที่เพิ่มเติมมาอีก พอพูดถึงแอฟริกาเนาะ อีกตัวหนึ่งไม่น่าเชื่อนะเรามองแอฟริกาเนี่ยเป็นประเทศที่แบบดูแบบอาจจะเป็นสังคมที่ไม่ค่อยมีเทคโนโลยีมากมายนะแต่ปัญหาที่เขาเจอและสิ่งแวดล้อมอีกปัญหาหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับคือปัญหาเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์มาได้ยังไงอ่ะ มาได้ยังไง สาเหตุเกิดจากอะไร ใช่บางคนบอกอะไรนะสาเหตุเกิดจาก รับของ มาขายใช่ไหมมีอะไรอีกครับสาเหตุมาจากใช้แล้วไม่รู้จักวิธีการรีไซเคิลที่พูดมาถูกต้องหมดเลยฮะหลักๆเนี่ยนะครับเราพบว่าสาเหตุของขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเกิดมาจากการที่ลักลอบนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่ชำรุดจากประเทศอื่นๆครับ เอาเข้ามาซึ่งแน่นอนของพวกนี้นะครับเป็นของที่ถ้าอยู่ในประเทศดั้งเดิมเนี่ยหรือประเทศต้นทางเนี่ยถือว่ามันด้อยคุณภาพไปละแต่ใน แอฟริกาเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีความเจริญเรื่องนี้น้อยใช่ไหมฮะอันนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นของที่ดีของเขาอยู่แล้วพอนำเข้ามาเนี่ยปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมันก็ใช้งานได้ไม่นานพอใช้งานได้ไม่นานปุ๊บก็กลายเป็นขยะแล้วขยะอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีสารพิษเช่นตะกั่วแคดเมียมปรอทอย่างเงี้ยครับและอีกทั้งการกำจัดขยะพวกนี้เขายังไม่มีความรู้มากพออันนั้นเนี่ยการฝังกลบที่ไม่ถูกวิธีการเผาหรือการอะไรต่างๆนานานะครับก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างในวงกว้างโอ้โหดูแล้ว ใช่ไหมฮะสังเกตไหมฮะพอเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเรากำจัดไม่ถูกวิธีเนี่ยก็มีปัญหาตามมาด้วยนะใช่ไหมทีนี้คำถามคือจากสาเหตุที่พูดมาเนี่ยมาส่งผลกระทบต่อเรายังไงบ้างครับ มีไหมแน่นอนที่สุดนะครับสารพิษอ่ะพอขึ้นชื่อว่าสารพิษใช่ไหมครับมันย่อมเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ตัวเราแน่นอนชัดเจนใช่ไหมครับเช่น1ละน้ำเนี่ยมีสารพิษตกค้าง สิ่งแวดล้อมมีปัญหาแน่ๆนะครับสุขภาพเรามีปัญหาชัวร์ๆใช่ไหมครับอันนี้ชัดเจนมากๆเลยทีนี้เราถามว่าแล้วความร้ายแรงมันมากขนาดไหนลองไปดูภาพนี้กันครับ สังเกตภาพนี้ไหมโอ้โหมีคนคนหนึ่งนะอยู่ท่ามกลางกองขยะที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆเลยนะแล้วก็สังเกตนะครับมีฝุ่นควันนะฝุ่นควันมากมายแสดงว่ามันเกิดจากการเผาแล้วก็การเผาขยะอิเล็กทรอนิกส์นะทีนี้เราลองนึกภาพนะเวลาเราเผาพลาสติกตัวหนึ่งเนี่ยมันมีแก๊สต่างๆมากมายใช่ไหมอันนี้กองเป็นภูเขาอะแล้วเผาอะ มันจะมีอะไรขึ้นไปในชั้นบรรยากาศบ้างอันตรายมากเลยใช่ไหมครับนั่นแหละครับภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับมันก็เกิดในทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็เกิดในหลายแห่งมากนะครับบริเวณกองขยะแบบนี้นะครับซึ่งเราสังเกตดูก็จะเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับภาพแบบนี้มักจะเจอที่ไหนเจออย่างประเทศอย่างเช่นประเทศของไนจีเรียนะครับเราก็จะเจอนะครับหรืออย่างประเทศอีกหลายๆประเทศที่เราเจอนั่นเองนะครับก็จะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้มากมายเลยเป็นปัญหาที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับนอกจากเรื่องของน้ำเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยนะครับมันมีเรื่องอื่นอีกไหม เอาสำคัญสำคัญนะแน่นอนที่สุดเรามองแบบนี้เราเชื่อมโยงได้แน่นอนใช่ไหมว่าน้ำเสียขยะเยอะมีแก๊สพิษเนี่ยปัญหาต่อมาเจอแน่ๆเลยคือภัยแล้งครับ ภัยแล้งของแอฟริกาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นอาจารย์ครับมันจะเป็นปัญหาได้ยังไงในเมื่อมันแล้งอยู่แล้วใช่ไหมนักเรียนคิดอย่างนี้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะครับ มันแล้งอยู่แล้วก็จริงแต่มันไม่ควรจะมากไปกว่านี้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าภัยแล้งของแอฟริกาเนี่ยนะครับสาเหตุที่เกิดเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะหนึ่งนะฮะอุณหภูมิสูงขึ้น ป่าไม้หายไปถูกต้องไหมครับเราคุยกันเมื่อสักครู่มีอะไรอีกนะ ที่ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ก็เผาเมื่อกี้ใช่ไหมการเผาเมื่อกี้ก็เป็นการสร้างแก๊สที่เป็นแก๊สเรือนกระจกขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหมครับมีอะไรไหมฮะ มีอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นของภาวะโลกโดยรวมถูกไหมครับชัดเจนนะครับเพราะนั้นหลายๆประเทศกำลังเจอปัญหาภัยแล้งครับจากที่แล้งอยู่แล้วแล้งกว่าเดิมนะครับ แล้งอยู่แล้วแล้งอยู่เดิมทีนี้ปัญหาของภัยแล้งเนี่ยมันมีผลเรื่องอะไรบ้าง หนักมากครับเราต้องไม่ลืมนะครับว่าแอฟริกาเนี่ยประชากรส่วนใหญ่เนี่ยเขาประกอบอาชีพเกษตรกรรมถูกต้องไหมครับแล้วก็พอประกอบอาชีพเกษตรกรรมปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับพอแล้งปุ๊บเนี่ยนะครับผลผลิตก็น้อยลงนะครับน้ำสะอาดที่ใช้อุปโภคบริโภคการเกษตรก็มีปัญหาใช่ไหมครับฉะนั้น โอ้โห ปัญหาเนี่ยนะครับผลกระทบเนี่ยเกิดกับคนมากมายในทวีปมากมายเลยทีเดียวนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสังเกตที่แผนที่นะครับสังเกตที่แผนที่เราสังเกตเห็นไหมครับว่าประเทศที่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งเนี่ยก็จะอยู่ทางตอนกลางแล้วก็ทางฝั่งตะวันออกใช่ไหมฮะซึ่งแน่นอนนะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะค่อนข้างที่จะมีประชากรอยู่หนาแน่นนะครับและมีการเพาะปลูกที่ดีมาก่อนนะครับเพราะได้รับความชุ่มชื้นจากทะเลใช่ไหมครับแต่พอประสบภัยแล้งปุ๊บมันก็ทำให้ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเกิดปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำไว้การบริโภคและก็การเกษตรนั่นเองนะครับอันนี้ชัดเจนมากประเทศที่เจอบ่อยๆนะครับมีปัญหาบ่อยๆอย่างเช่นซูดานนะครับโซมาเลียนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นประเทศที่มีปัญหามากๆหรืออย่างเคนยาเอธิโอเปียอย่างเงี้ยเราก็นึกภาพออกเลยใช่ไหมตามสื่อต่างๆว่าโอ้มันประสบปัญหาเรื่องนี้หนักมากนะครับ ปัญหาสุดท้ายนักเรียนคิดว่าปัญหาเรื่องอะไรตอนนี้เราไล่ลองไล่ดูนะมันเป็นปัญหาที่สัมพันธ์กันนะลองดูนะดูความสัมพันธ์นะหนึ่งเนี่ยเราเจอละปัญหาเรื่องน้ำต่อเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คือมีการเผาใช่ไหมครับก็นำมาซึ่งแล้งพอแล้งแล้วนักเรียนคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามมา มันก็จะเกิดขึ้นก็คืออะไรครับบริเวณที่มันไม่เคยแล้งมันแล้งไปแล้วใช่ไหมแสดงว่าบริเวณที่มันเคยมีน้ำมันก็เริ่มแห้งแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่ตามมาคืออะไรครับพอมันแล้งสุดๆแหละมันจะกลายเป็นทะเลทรายฉะนั้นปัญหาสุดท้ายที่เราเจอบ่อยๆเลยนะฮะในแอฟริกาแล้วต้องระวังเลยนะก็คือเรื่องของการขยายตัวของพื้นที่แห้งแล้งหรือว่าขยายตัวของทะเลทรายนั่นเอง อ่ะทีนี้ปัญหามันคืออะไรล่ะขยายตัวแล้วมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับเราลองดูกันหน่อยประเด็นแรกเลยทะเลทรายในแอฟริกาเนี่ย มีปริมาณมากและมีทะเลทรายใหญ่ที่สุดอย่างเช่นซาฮาราอยู่อันนี้ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2เราพบว่าพื้นที่รอบๆที่เคยมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเริ่มแห้งแล้งขึ้นเรื่อยๆอันนั้นพอมันเริ่มแห้งแล้งขึ้นเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นว่าพื้นที่ของซาฮาราเนี่ยก็เลยขยายตัวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับฝนลดลง ฝนลดลงเพราะความแห้งแล้งเหล่านั้นใช่ไหมครับและแน่นอนที่สุดนะครับความแห้งแล้งเหล่านั้นมันมีปัญหาละฝนลดลงแล้วมันยังซ้ำเติมด้วยการตัดไม้ทำลายป่าอีกนะครับหรือว่าแบบการทำการเกษตรหาพื้นที่การเกษตรอีกใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยความอุดมสมบูรณ์เนี่ยแทบ จะลดน้อยลงไปเลยนะครับแล้วก็ทะเลทรายก็เลยขยายเขตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้พอทะเลทรายมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผลที่เจอคืออะไรนะครับผลที่เจอแน่ๆเลยนะครับก็คือเรื่องที่1เลยประชาชนเนี่ยนะครับ ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องอพยพย้ายถิ่นถูกไหมครับอันนี้ประเด็นที่1ก็ไปอยู่ในเมืองอยู่ในอะไรซึ่งก็เพิ่มปัญหาในเมืองไปอีก ประเด็นที่2เลยนะครับ ทะเลทรายเนี่ยมันเพาะปลูกไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เพาะปลูกก็น้อยลงนะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องการขาดแคลนน้ำแล้วก็สัตว์และพืชล้มตายจำนวนมากนะครับฉะนั้นเนี่ยทะเลทรายที่ขยายตัวเนี่ยนะครับผลดีเนี่ยหาได้ยากมากแต่มีผลเสียกับการดำรงชีวิตเราค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวลองไปดูภาพนี้กันนี่คือทะเลทรายซาฮาราเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับที่เราเห็นภาพอยู่นะครับเห็นไหมฮะตอนนี้มันก็เริ่มที่จะกินเข้ามาในตอนกลางที่เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกบ่อยๆแล้วถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราพบว่าทะเลทรายซาฮาราเนี่ยในทางตอนเหนือขยายลงมาตอนล่างทุกปีเลยนะครับเพิ่มพื้นที่ทุกปีเลยซึ่งแน่นอนที่สุดมันเกิดจากการกระทำของมนุษย์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เอาละนะครับนักเรียนรู้มาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้ทวีปนี้เนี่ยนะครับปัญหาเยอะมากนี่น่ากลัวสุดๆนะครับช่วยตอบคำถามนี้หน่อยครับถามว่าปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับนักเรียนคิดว่าควรมีแนวทางจัดการอย่างไรครับเพื่อความยั่งยืนจัดการอย่างเดียวไม่ได้นะสังเกตนะครูถามว่าเพื่อความยั่งยืนนะครับอันนั้นก็ต้องย้อนกลับไปที่ความยั่งยืนใช่ไหมครับมันก็คือเรื่องของการที่ในอนาคตก็ยังคงสภาพการใช้ทรัพยากรแบบนี้ได้อย่างดีอยู่นะครับอันนั้นเนี่ยไม่ใช่จบวันนี้แต่พัฒนาเพื่อวันหน้าด้วยแก้ยังไงดีครับ มีคนตอบมาแล้วต้องใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีได้นะครับหลายๆประเทศก็ทำกันแต่แอฟริกาเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาของคนอื่นหน่อยเนาะของเขาเนี่ยอาจจะยังลำบากอยู่ อะไรนะครับอ๋อปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากประชาชนไม่มีความรู้ต้องเพิ่มความรู้น่าสนใจมากเลยครับเรื่องของอะไรครับอย่างล่ายีราฟเมื่อกี้ใช่ไหมครับล่ายีราฟเมื่อกี้ก็ควรจะมีการปรับปรุงเรื่องกฎหมายด้วยเยี่ยมมากครับที่พูดมาทั้งหมดเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอย่างนี้จากที่นักเรียนพูดมาเนี่ยครูพอจะสรุปได้ดังนี้นะฮะ นักเรียนครับจากที่นักเรียนนำเสนอมาเนี่ยนะครับเราพอจะสรุปได้ดังนี้ก็คือประเด็นแรกเลยให้ความรู้แก่ประชาชน แน่นอนที่สุดนะครับว่าประชาชนเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นในการสร้างความยั่งยืนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประชาชนตระหนักรู้นะครับเกี่ยวกับผลกระทบปัญหาต่างๆนานาเนี่ยก็จะบรรเทาความรุนแรงลงไปได้ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศมาลีครับประเทศมาลีเนี่ยนะครับเขาก็รณรงค์ให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชนะครับใต้ต้นไม้นะครับเพื่อให้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรช่วยต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ยึดดินหน้าดินไว้ไม่พังทลายนะครับหรืออย่างเคนยาเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการให้ความสำคัญกับเยาวชนนะในเรื่องการศึกษาดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับให้ความรู้ประชาชนเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อครับนโยบายรัฐต้องมาแล้วล่ะต้องประกาศพื้นที่อุทยานนะครับเพราะอะไรครับพื้นที่อุทยานคือพื้นที่คุ้มครองเกี่ยวกับสัตว์ป่าและต้นไม้ใช่ไหมครับพื้นที่ป่าและในพื้นที่นั้นแหละก็จะเป็นตัวที่ฟื้นฟูธรรมชาติขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ในอุทยานนะเรียบร้อยนะครับอย่างตัวอย่างภาพนี้นะครับก็จะสังเกตว่าอันนี้คืออุทยานแห่งชาตินะครับเซเลเกตินะครับเซเลเกตินะครับก็อยู่ในประเทศแทนซาเนียนะครับก็สังเกตว่าก็มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับอันนี้ก็เหมาะสมมากในการใช้เป็นแนวทางนะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็ต้อง ร่วมมือมีความรู้นะครับรัฐบาลก็ต้องให้นโยบายที่ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนอกจากนี้มีเรื่องอื่นอีกไหมครับแน่นอนที่สุดนะครับเราก็ต้องให้ความร่วมมือกับองค์กรนานาชาติด้วยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแอฟริกาเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องขององค์กรนานาชาติให้ความสนใจในการช่วยเหลือเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องทำควบคู่ไปด้วยและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการลดปริมาณขยะครับ สังเกตไหมปัญหาหนึ่งที่เราเจอนะครับก็คือปัญหาเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์ฉะนั้นเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับก็ต้องลดปริมาณขยะด้วยก็ต้องแก้ปัญหาที่สาเหตุใช่ไหมครับถ้าไม่แก้ปัญหาที่ผลกระทบอย่างเดียวก็อาจจะลำบากถ้าไม่แก้ที่สาเหตุก็จะต้องแก้ไปเรื่อยๆเนาะอันนั้นก็ต้องมีการออกนโยบายกฎหมายด้านต่างๆด้วยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับเอาละครับนักเรียนจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบเราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ ลองตอบมาสิ หนึ่งเรารู้แล้วล่ะว่าแอฟริกาเนี่ยเหมือนจะเป็นประเทศที่ มีปัญหาน้อยเนาะเพราะว่ามีความเป็นเมืองต่ำเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมเท่าไหร่เนี่ยแต่ผลปรากฏเนี่ยพอเราศึกษาแล้วเราค้นคว้าไปเนี่ยเรากลับพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแอฟริกาเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาค่อนข้างมากนะ แล้วเป็นปัญหาที่ร้ายแรงด้วยใช่ไหมเช่นเรื่องความแห้งแล้งใช่ไหมฮะเรื่องทะเลทรายเรื่องการเกษตรเรื่องน้ำเนี่ยซึ่งแน่นอนที่สุดสุดท้ายมันก็วนกลับมาในเรื่องของอาหารเรื่องของคุณภาพชีวิตประชากรด้วยจริงไหมอันนี้ประเด็นที่หนึ่งเลยว่าเราต้องศึกษาอย่างจริงจังครับว่าในตัวนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างเราอย่ามองแค่แบบผิวเผินไม่ได้ใช่ไหมครับมีอะไรอีกฮะ แน่นอนที่สุดเราก็ทราบว่าครับว่าแนวทางที่เขาใช้ในปัจจุบันก็มีน่าความน่าสนใจหลายๆแนวทางใช่ไหมครับอย่างเช่นประเทศมาลีอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็มีเรื่องของการให้ความรู้ต่างๆหรืออย่างเคนยาอย่างเงี้ยก็ไปใส่ใจกับเยาวชนเนาะให้ความรู้เกี่ยวกับเยาวชนเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆนานามากมายหรืออย่างในหลายๆประเทศนะครับที่เขาประกาศนโยบายงดใช้ถุงพลาสติกด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับในแอฟริกาก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรก็มีความ active นะครับหรือมีความกระตือรือร้นในการแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้เรารู้หมดแล้วปัญหามีปัจจัยที่เกิดปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิดปัญหาการแก้ปัญหาเราก็ทราบแล้วเราเกิดไอเดียแล้วใช่ไหมถ้าเกิดไอเดียแล้วเราจะเก็บไอเดียไว้คนเดียวครับเราต้องประกาศให้โลกรู้แล้วก็ให้คนอื่นเขาได้จุดประเด็นคิดเรื่องนี้บ้างเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกเรานะครับผ่านกิจกรรมชวนทำครับชื่อกิจกรรมคือเพื่อโลกของเรานะครับเพื่อโลกของเรานะครับนักเรียนครับนักเรียนเลือกปัญหาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆของแอฟริกามา1ปัญหาครับ1ประเทศนะเอา1ประเทศนะครับเสร็จแล้วนักเรียนลองดูสิครับว่า ปัญหานั้นเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นของปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างทั้งต่อประเทศทั้งเรื่องของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างไม่พอครับมนุษย์ต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับเอาด้านสังคมด้วยด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับครูอยากให้นักเรียนนะครับพอเห็นผลกระทบด้านต่างๆแล้วนะครับลองเสนอแนวทางแก้ปัญหาหน่อยนะครับว่าเฮ้ยแนวทางแก้ปัญหามีเรื่องของอะไรบ้างนะเราจะทำอะไรเพื่อให้มันเกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นได้บ้างแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับโจทย์ของเราก็คือว่าพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับต้องนำไปสู่ความยั่งยืนด้วยนะครับไอเดียเหล่านี้นะครับแสดงออกมาทางอินโฟกราฟิกโปสเตอร์หรือวิดีโอคลิปนะครับแล้วก็ลงเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อที่ได้ recheck ต่างๆนานาด้วยนะครับจะได้จุดประกายให้คนอื่นได้รู้บ้างนะครับรวมไปถึงเป็นช่องทางในการเปิดรับข้อคิดเห็นต่างๆมาสู่เราด้วยนะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าโลกนี้นะครับต้องอาศัยช่วยเหลือกันนะครับฉะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโลกไปด้วยการผ่านชิ้นงานที่เราทำในวันนี้นะครับเอาละครับถึงจุดนี้นะครับนักเรียนครับนักเรียนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าโลกเนี่ยมันมีปัญหาเนาะแค่ในแอฟริกาปัญหามันก็ใหญ่พออยู่แล้วนะครับปัญหาต่างๆนานาเนี่ยก็เกิดจากมนุษย์ซะเป็นส่วนใหญ่เนาะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยก็ต้องมีมาตรการต่างๆนานาทั้งเรื่องของจิตสำนึกของมนุษย์ความรู้นะครับแล้วก็นโยบายรัฐที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับทำให้เกิดแนวทางแก้ปัญหาด้วยนอกจากนี้นะครับนักเรียนก็ยังได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นโดยการนำเสนอแนวคิดในการแก้ปัญหาผ่านทางชิ้นงานที่จะได้นำเสนอไปทางออนไลน์นะครับเพื่อเปิดรับข้อมูลต่างๆแล้วก็เพื่อจุดประเด็นให้เห็นถึงปัญหาแล้วก็แนวทางพัฒนาบ้างนะครับฉะนั้นวันนี้นักเรียนก็ได้ครบถ้วนนะครับตั้งแต่เรื่องของความรู้ไปจนถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในโลกนี้แล้วนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนในทวีปแอฟริกานะครับคงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ